การเมืองภาคใต้ยังคงคึกคักนะครับเขาบอกว่าตลาดนัดสสภาคใต้เปิดแล้วผู้เล่นรายใหญ่หรือว่าลูกค้ารายใหญ่คือพรรคภูมิใจไทยเพราะว่ามีการไปแห่ช็อปแห่เลือกสสจากบรรดาพรรคต่างๆเข้ารังตัวเองจำนวนมากจังหวัดสงขลาครับเป็นจังหวัดหนึ่งซึ่งน่าจับตาตอนนี้เนี่ยหลายกลุ่มโอนเข้าภูมิใจไทยไปแล้ว แต่บ้านใหญ่สงขลาอย่างนายกชายเดชอิศขาวทองช่วงนี้เงียบไปนะครับกับเรื่องของอนาคตพรรคประชาธิปัตย์ว่าจะต้องเปลี่ยนตัวหัวหน้าพรรคเนี่ยก็ไม่รู้ว่านายกชายจะอยู่กับพรรคประชาธิปัตย์ต่อไปหรือไม่แต่ล่าสุดมีกระแสข่าวครับว่าพรรคกล้าธรรมไปติดต่อทาบทามคุยกับนายกชายแล้วและขอให้นายกชายนั้นขนสสที่อยู่ในเครือของตัวเองสามคน มาอยู่ในร่มเงาของผู้กองธรรมนัสนะครับแต่เรื่องนี้จะเป็นไปได้หรือไม่เพราะว่าจริงๆแล้วนายกชายก็มีปมปัญหากับแกนนำสสภาคใต้ในพรรคกล้าธรรมอยู่ด้วยเหมือนกันถ้ารวมกันนั้นจะรวมกันอย่างไรติดตามข่าวนี้นะครับเป็นกระแสข่าวที่คุยกันมากในวงน้ำชาภาคใต้คุณผู้ชมเกี่ยวกับอนาคตทางการเมืองของนายกชายเดชอิศขาวตองรักษาการเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์นะครับ กระแสการเตรียมทัพสู้ศึกเลือกตั้งในพื้นที่สงขลาของพรรคการเมืองต่างๆเป็นไปอย่างคึกคัก สัปดาห์ก่อนมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจจากพรรคกล้าธรรม โดยเฉพาะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าที่ส่งเสหิ ดร.หิมาลัยผิวพันธ์เป็นผู้ขับเคลื่อนการเมืองในภาคใต้ ซึ่งเสหินี่แหละครับเป็นคนไปคุยกับนายกชายเดชอิศขาวทองชวนให้มาทำงานกับพรรคกล้าธรรม แต่ปัจจุบันเนี่ยสสจังหวัดสงขลาพรรคกล้าธรรมเขามีอยู่หนึ่งคนแล้วคือคนนี้ฮะสสกฤษชนภัทรนาคสั้วสสกฤษอยู่เขตสี่ครับแต่คนนี้แหละครับที่มีความขัดแย้งรุนแรงกับนายกชาย ชนิดที่ผีไม่เผาเงาไม่เหยียบโต้กันอย่างหนักนะครับคอการเมืองก็สงสัยว่าแล้วกล้าธรรมเนี่ยทำไมถึงกล้าไปจีบนายกชายทั้งๆที่รู้ว่าสองคนนี้มีปัญหากัน แหล่งข่าวก็บอกต่อว่าสัปดาห์ที่ผ่านมามีการพูดคุยกันระหว่างนายกชายเดชอิศกับเสหิหิมาลัย ขอให้นายกชายขนสสในพื้นที่สงขลาสามเขตคือเขตห้าตัวนายกชายเองเขตหกคุณสุภาพรนะครับคุณน้ำหวานเป็นภรรยาของนายกชายและเขตเก้าคุณศักดิ์สิทธิ์ขาวทองลูกชายมาร่วมงานกับพรรคกล้าธรรม โดยที่ให้สิทธิ์นายกชายเนี่ยจัดทัพในเขตของตัวเองไม่ยุ่งกันกับกลุ่มของสสกฤษชนภัทรนาคสั้ว แต่อันนั้นคือปัญหาหนึ่งแล้วนะครับที่คนสงสัยว่าจะมาจริงหรือปัญหาที่สองคือความไม่ลงตัวในการวางตัวผู้สมัครครับ เขตหกสสสงขลาพรรคกล้าธรรมเขาก็มีคนของตัวเอง คือเขาก็จะส่งคุณอนุกูลพฤกษานุศักดิ์ครับกรรมการบริหารพรรคกล้าธรรมที่รอบที่แล้วเนี่ยคุณอนุกูลพ่ายแพ้ให้กับคุณน้ำหอมภรรยานายกชายในเขตที่หกนี่แหละ คุณโบ๊ทล่าสุดยืนยันว่าจะลงสมัครในแบบแบบเขตต่อไปเพราะมีความมั่นใจในคะแนนเสียง ขณะที่นายกชายเดชอิศม์ก็ยังต้องการให้คุณน้ำหอมสุภาพรลงต่อเช่นเดียวกัน แล้วการมาอยู่กวนร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยมันจะเป็นไปได้ยังไง แสดงว่าต้องมีใครคนใดคนหนึ่ง สละสิทธิ์ในเขตหกใช่หรือไม่ แล้วก็ล่าสุดเนี่ย Facebook สสกฤษก็โพสต์ยืนยันว่าผมยืนยันว่าโบ๊ทอนุกูลอยู่เขตหกไม่ขอพูดเรื่องดีลแต่ยืนยันว่าโบ๊ทอยู่เขตหกไม่มีดีลอะไรทั้งนั้น ใครจะมาจะไปผมไม่เกี่ยวแต่ใครมาเบียดพวกผมไม่ได้ นี่เป็นประเด็นสำคัญนะเกี่ยวกับอนาคตของนายกชายเพราะว่าที่คนคุยกันมากเนื่องจากว่าพรรคประชาธิปัตย์กำลังจะต้องเปลี่ยนหัวนะครับ เมื่อพรรคประชาธิปัตย์เปลี่ยนหัวซึ่งข่าวคนเชียร์คุณอภิสิทธิ์แรงมากคุณอภิสิทธิ์มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับคุณอนุทิน แต่นายกชายไม่ใช่เลยนะฮะเพราะว่าถ้าจำกันได้นายกชายเนี่ยออกมาโจมตีคุณอนุทินหนักมากโดยเฉพาะเรื่องเขากระโดงเรื่องหัวสว ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนหัวประชาธิปัตย์แล้วนายกชายจะอยู่ในนั้นเนี่ยบทบาทจะเป็นยังไงต่อคนก็เลยมองว่าเอออาจจะมีโอกาสหรือเปล่าที่จะต้องหาบ้านใหม่ ซึ่งจะไปภูมิใจไทยก็ไม่ได้เพราะว่าด่าหัวหน้าพรรคเขาไปหนักเกินแต่จะไปกล้าทำได้ไหมทั้งๆที่แกนนำสงขลาพรรคกล้าทำก็มีปัญหาขัดแย้งกับนายกชายด้วยนะฮะแต่เดี๋ยวมีความเคลื่อนไหวของผู้กองธรรมนัสให้ฟังนะครับผู้กองธรรมนัสไม่ได้เจาะแค่ในส่วนของสงขลานะครับตอนนี้ก็ให้ความสำคัญกับพื้นที่ชายแดนใต้ ล่าสุดเนี่ยมอบเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้กับบ้านใหญ่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้นะครับอย่างตระกูลมะยูโซะไปด้วยนะนะฮะตระกูลมะยูโซะจากนราธิวาส คุณธรรมนัสจัดหนักมอบเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยเกษตรให้ทีมมะยูโซะหนึ่งเก้าอี้คือคุณอามินนะฮะผู้เป็นน้องทำให้น้ำหนักของพรรคกล้าธรรมในพื้นที่ชายแดนใต้น่าจับตา แล้ววันนี้เนี่ยทางร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าให้สัมภาษณ์สดสดร้อนๆเลย ว่าเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งครั้งหน้าไว้แล้ว จากห้าจากสี่ร้อยเขตเนี่ยจะส่งเลยทุกจังหวัดส่วนจะส่งอย่างไรก็เป็นหน้าที่ของกรรมการสรรหามาประชุมกันอีกทีหนึ่ง กระแสข่าวเรื่องนายกชายเดชอิศม์ขาวทองว่าจะมาร่วมงานกับพรรคกล้าธรรมนั้น ร้อยเอกธรรมนัสบอกยังไม่ได้คุยแต่เห็นว่าเสหิเป็นคนไปคุยทั้งสายเหนือสายใต้เดี๋ยวคงจะได้คุยกันต่อจากนี้ครับ
ก็ได้มอบหมายให้ผู้บริหารพรรคนะครับซึ่งณเวลานี้ก็ได้มือดีๆเข้ามาหลายท่านนะครับลงในพื้นที่แล้วก็หาว่าที่ผู้สมัครนะครับเรามองข้ามช็อตไปถึงการเลือกตั้งครั้งต่อไปแล้วนะครับแต่ขณะเดียวกันที่เราบริหารบ้านเมืองระยะกรอบเวลาระยะสั้นๆก็ทำให้ดีที่สุดถ้าพี่น้องสื่อมวลชนสังเกตแล้วก็ได้รับข่าวมาก็คือพรรคกล้าธรรมเราเป็นพรรคที่มีสมาชิกนะครับพรรคเยอะที่สุดแล้วก็มีความพร้อมทั้ง สี่ร้อย เขตนะครับเรามีความพร้อมทุกจังหวัดแต่ว่าเราจะส่งอะไรยังไงเดี๋ยวก็เป็นหน้าที่ของฝ่ายคณะกรรมการสรรหาซึ่งประชุมกันอยู่ในเวลานี้
เมื่อถามว่าการที่เสหิหิมาลัยไปทาบทามนายกชายเดชอิศขาวทองนะครับความคืบหน้าเป็นอย่างไรแต่นายหิมาลัยยิ้มแต่ไม่ตอบคำถาม ทำให้ร้อยเอกธรรมนัสตอบแทนว่านายหิมาลัยจะมารายงานตนและนาวากาศเอกอนุดิษฐ์ในวันนี้ตอนนี้ยังไม่ได้คุยกันอย่าเพิ่งปล่อยข่าวตอนนี้ยังไม่ได้สรุปกันต้องคุยกันก่อนนะฮะผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าร้อยเอกธรรมนัสได้เปิดตัวเสหิหิมาลัยที่เพิ่งลาออกจากสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติก็จะมาเป็นแกนนำพรรคเป็นแม่ทัพคนใหม่สู้ศึกการเลือกตั้งในภาคใต้เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งปีหน้าที่จะถึงนี้นะครับพื้นที่ภาคใต้น่าจับตาจริงๆ